กลุ่มงานสูตินรีเวชศาสตร์โรงพยาบาลราชวิถีนะครับก็มีความภาคภูมิใจมากนะครับในการที่เราให้การดูแลคลินิกส่งเสริมการมีบุตร เนื่องจากว่าจากประเด็นที่ประเทศไทยเราเนี่ยมีปัญหาประชากรเกิดน้อย กระทรวงสาธารณสุขเนี่ยก็มีจุดประสงค์เพื่อที่จะเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมแก้ไขปัญหานี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยคอนเซปต์ของคลินิกส่งเสริมการมีบุตรที่ทั้งประเทศใช้อยู่โดยทั่วกันตอนนี้เป็นการรักษาที่ครบทุกขั้นตอนก็คือตั้งแต่ส่งเสริมให้มีบุตรป้องกันไม่ให้เกิดภาวะมีบุตรยาก เมื่อมีภาวะมีบุตรยากแล้วก็ให้การตรวจรักษาอย่างรวดเร็ว เพราะฉะนั้นเนี่ยโรงพยาบาลราชวิถีเนี่ยก็ดูแลตั้งแต่ต้นทางเลย ตั้งแต่ยังไม่ได้มีบุตรยากจนเมื่อมีปัญหามีบุตรยากแล้วเราก็ดูแลคนไข้ในคลินิกรักษาผู้มีบุตรยาก ได้ตั้งแต่การให้ยากระตุ้นไข่จนไปถึงการทำ ICSI และเลี้ยงตัวอ่อนในระยะบลาสโตซิสก็หมายถึงว่าดูแลจบทุกขั้นตอนได้ที่โรงพยาบาลราชวิถีของเรา ถือว่าเป็นความภาคภูมิใจหนึ่งที่เรามีส่วนร่วมในการขับเคลื่อนในการส่งเสริมการมีบุตรในบริบททางการแพทย์ เคสที่ประทับใจนี่จริงๆ เจ้าหน้าที่คุณพยาบาลหรือว่าพวกเราเองก็คงเพิ่งเจอกัน เป็นเคสซึ่งคนไข้เนี่ยอายุสัก 30 ปีเนาะแล้วก็ตั้งครรภ์แล้วก็แท้งตั้งครรภ์แล้วก็แท้งติดซ้ำกัน 2 ครั้งเลยนะครับก็คนไข้เป็นคนที่มีโพรงมดลูก 2 โพรงนะครับเพียงแต่ว่าการตรวจต้องใช้แพทย์ที่มีประสบการณ์หน่อยนึงแล้วก็ตรวจด้วยความละเอียดและระมัดระวังนะครับเคสนี้ก็ได้ส่องกล้องเข้าไปในโพรงมดลูกนะครับแล้วก็ไปดูทั้ง2อัน แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยก็มารักษาต่อด้วยการฉีดเชื้อ ตอนนี้ก็เลยจุดที่เขาเคยแท้งมาเรียบร้อยเพราะว่าเขาแท้งที่ประมาณ7สัปดาห์กับ8สัปดาห์ตอนนี้12สัปดาห์แล้วคนไข้ก็ดูมีความสุขนะครับเพราะว่าเขามีความทุกข์นะจากการที่ท้องแล้วก็แท้งท้องแล้วก็แท้งซึ่งผมว่าจริงๆทุกข์มากกว่าคนที่ไม่มีลูกอย่างเดียวด้วยซ้ำนะครับอันนี้ก็เป็นกรณีที่เราประทับใจครับ